Ba-dum-bum. Ba-dum-bum.
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่คลินิกปิดไปนานนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้เขากลับมาเปิดแล้วค่ะ สาวๆ คงอยากอัพผิวหน้าให้สวยใสเหมือนเดิมกันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ Lsera Clinic กันนะคะ เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
Ba-dum-bum. Ba-dum-bum.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณหมอลูกหยีนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเลเซอร์ของ
ค่ะ
Lsera Clinic นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องมิ้น
ค่ะวันนี้นะคะมินก็อยากมีเรื่องปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับผิวหน้านะคะก็เนื่องจากเนี่ยตอนนี้มินไม่ได้เข้าคลินิกมานานมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้ามีสภาพที่แบบแห้งแล้วก็มีรอยแดงรอยสิวที่เกิดจากการใส่แมสมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากปรึกษาคุณหมอนะคะว่าคุณหมอมีโปรแกรมตัวไหนบ้างคะที่จะแนะนำให้มินทำบ้างคะ
ได้ค่ะคือขอปัญหาของน้องมิ้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะเริ่มเห็นรูขุมขนกว้างบ้างนิดหน่อยแล้วก็สีสีผิวไม่สม่ำเสมอเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าตัวที่แนะนำวันนี้ที่จะเป็นตัวที่ช่วยน้องมิ้นได้ก็จะเป็นตัว Discovery Pico Laser นะคะซึ่งจริงๆตัวนี้เป็นเลเซอร์ Pico Laser เนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งจะเห็นผลได้ดีกว่าใช้ระยะเวลาน้อยกว่าและผลข้างเคียงน้อยกว่าเทคโนโลยีที่เป็น Q Switch แบบเดิมนะคะบวกกับเราก็จะแนะนำให้ทำควบคู่กับตัว Calecim Professional Serum ด้วยค่ะจะยิ่งเห็นผลได้ดีขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อุ๊ยดีมากเลยค่ะคุณหมองั้นขอแอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าตัว Discovery Pico กับตัว Calecim Serum นี่มันสามารถช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
คือตัว Discovery Pico เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ โดยที่หลักๆแล้วก็จะช่วยเรื่องจุดด่างดำ รอยสิว รูขุมขนกว้าง ริ้วรอยเล็กๆ สีผิวไม่สม่ำเสมอ และจริงๆก็จะช่วยเรื่องหลุมสิวด้วยค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขานะคะ
อ๋อ
รวมทั้งช่วยกระชับผิวหน้ากระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยแก้ปัญหาได้ทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็ตัว Calecim Professional Serum เนี่ยนะคะ เป็นสารสกัดจากเยื่อบุสายสะดือจากกวางแดงในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเลี้ยงใน Ethical Farm หลักๆก็จะเป็นโปรตีนแล้วก็ Growth Factor Serum เข้มข้นนะคะ ซึ่งการทาตัวนี้ก็เหมือนกับทา Growth Factor เข้มข้นลงบนผิวหน้าโดยตรงเลย ยิ่งทาตามหลังจากที่ทำ Discovery Pico เอง ก็จะทำให้สารสกัดตัวนี้ลงลึกขึ้นเห็นผลได้ดีขึ้นค่ะ
เคน่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ <laughs>
Easy as pie, lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy-coated heart melt when you take my Hand and I am under your spell. Baby, I crave your affection. When I stepped in sweet confection. I need your
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรู้สึกตอนทำเครื่อง Discovery Pico นะคะ ก็จะมีความรู้สึกร้อนๆหน้านิดนึง ก็หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็ทาตัวเป็น Calecim ให้มินเป็นตัวเซรั่มนะคะ ก็เวลาทาแล้วก็คือรู้สึกสบายผิวมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของรอยแดง แทบจะไม่มีเลยต่างจากตัวเลเซอร์ตัวอื่นมากที่เคยทำมานะคะ ตัวนั้นก็คือทิ้งรอยแดงเป็นอาทิตย์เลย ดีมากๆเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมินก็แอบรู้มาด้วยนะคะว่าตัว Calecim เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ตัวเซรั่มนะคะ แต่เขามีตัวครีมถึง สอง สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกนะคะก็คือสูตร Calecim สูตร Max นะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวมีริ้วรอย หรือว่าผิวไม่กระชับนะคะ ส่วนอีกตัวนะคะก็คือตัว Calecim สูตร อาร์ เอช ซี นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเติมน้ำให้ผิว แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นแล้วก็กระจ่างใสอีกด้วยค่ะ ยิ่งใช้ สอง ตัวนี้คู่กันนะคะ บอกเลยนะคะว่าผิวสวยแล้วก็เปล่งปลั่งแน่นอนค่ะ ใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ Calecim Professional นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Calecim Professional Thailand นะคะ ตอนนี้เขามีขายใน Shopee ตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ขอฝาก LSERA Clinic ไว้ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะเขามีโปรแกรมดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ของ LSERA Clinic ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ
Honey, you're my sugar.